สำหรับในช่วงนี้พนักงาน ทำงานวันสุดท้าย เตรียมตัวจะกลับ เตรียมตัวจะกลับบ้านนะครับสำหรับโรง นี้ คือหยุด วันที่ ยี่สิบเก้า วันพรุ่งนี้นะครับ เอารถขึ้นเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ ปิดโรงงานเฉลิมฉลองปีใหม่ นะครับกลับบ้าน พากันกลับบ้านบางโรงงานก็ยังทำกันอยู่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวัน วันทำงาน แล้วก็ ดูถนนนะครับถนนหนทาง โล่ง ไม่มีรถที่จะวิ่งนะ วิ่ง ประปรายนิดหน่อย เพราะว่าส่วนมากกลับต่างจังหวัดกันหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นอุบลนครสวรรค์ชัยภูมิ นครพนมมหาสารคาม กาฬสอกกาฬสินธุ์ดินดำน้ำส้ม ครับ โรงงานก็ปิดนะครับ ดูรถนะครับแบบ ถนนว่างตามธรรมดาถนนไม่ว่างนะ ถนนอยู่ไว้ วิ่งเหมือนกับ มดแตกรัง ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาล สำหรับโรงนี้นะครับ ยังไม่ปิดนะครับจะปิดตอน เอ่อ เลิกงานวันนี้วันสุดท้ายทำงานนะครับ พนักงานก็เตรียม ตัวกลับบ้าน เตรียมกลับบ้านกลับเรือนกันแล้ว ต่างจังหวัด นครสวรรค์เชียงใหม่เชียงราย ทั่วประเทศไทยนะครับ นี่รถ พ่วง ก็ยังวิ่งวิ่งอยู่ นะครับ ถนนก็โล่งโล่งโล่ง ดูถนนนะครับ ถนนว่าง โล่งว่างสะดวกสบายไร้กังวล มาทางนี้ก็เป็น โรงงาน นะครับ โรงงานต่างก็หยุดกันเป็นแถว หยุดหยุดหยุดมีแต่หยุดถนนเลยว่างถนนเลยโล่งนะครับเอาสำหรับในช่วงนี้ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อยู่ที่ เอ่ออมตะซิตี้นี่ไม่ใช่นะครับ อยู่ที่อีสเทิร์นซีบอร์ดปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นะครับอีสเทิร์นซีบอร์ดปลวกแดง อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ถนนเส้นนี้อยู่ในเขต ไอ อุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองสำหรับในช่วงนี้ขอยุติแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ